ครับ วี หก ครับ ยังไม่บานเลย วีหก เอาเอาเอาอีกตัวนึงเอาอีกเอาอีก เอาอีกเอาอีกเอาอีก วีหกครับมี วี หก action ดีเป็นบ้า ตีไปลากมาก็กัดเองน่าจะคนละตัวกับตัวแรกที่หลุดนะครับ ฮันเตอร์ วี หก ครับสีส้มครับผม ส้มสมหวังอีกแล้วโอเคครับผมฝากผลงานด้วยกับผม เอกกระเช้าลกเอกคนบ้าเบ็ดใช้ วี หก ยกกันเพลิน แจ๋วเยี่ยมครับ